เจ็บแตก
สวยใจเย็น เฮ้ยหายเหี้ยลงล่าง
เฮ้ย มา
วาบวาบ
เฮ้ยมันว้าใครว้ามา
โหลดเอาดิวิ่งชาร์จชาร์จแต่อย่าไปเข้าลายกระสุน
เน็ต
มาหน่อยดิกิดดันเปล่าดันได้เปล่าเกิดทันเปล่า
ไม่ทันมา
พี่ดันยาวไกลเลยนะ
พี่พี่
โอ้
พี่ฝั่งมันมาบนแท่นไอ้หนึ่ง
เดี๋ยวเปล่าถมมาถมมา
ตรงแท่นตัวเหลืองจะตายละ
ยาอยู่นะ
อืม
เข้านะ เหลือสองตัวพี่
บน
เหลือตัวเดียวพี่
เฮ้ยพี่บอมป่ะเมื่อกี้
ทางมันให้มาเล่นไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดไอ้นนท์ผมอะ
วางดิ
ก็ร้องอ่ะ สวัสดีฟังเป้ารอเลย
ลองไหมเนี่ย ยิ่งปาดแม่งเลยคนเราหายอะ
พี่เป็นหนึ่งช่วยละช่วยละ
อ่ะกลับมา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 ระวังยาวเข้าระวังยาวเข้า
พี่ ดูห้อง
ยาวหนึ่งตัวขึ้นบนนะ เข้าบีไปเข้าบีบีปาดดิสวยสวยสวย อ่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ยายายาไหม
ยากกว่านี้พี่เอาที่ผม
ไว้
เฮ้ยพี่พี่เอเอเออยู่ตรงเออยู่ตรง หลอด
ในวันนั้น
ไปหน้า
อ่ากับลิน่าทำไม ไอ้หน้าพี่โดนแบนนะพี่โดนพี่พี่โดนแบนนะพี่เล่นโหดจนโดนแบนนะ
ผมเล่นเกินนะเด็ก
แล้วพี่เจอแล้วพี่แล้วพี่พี่หายปลดแบนประมาณภายในครึ่งชั่วโมง ปาระเบิดเลยดิเข้าไม่ทันอ่ะปาระเบิดเท่าไหร่
พี่ต้องได้
เร็วเร็วครับ
มันได้เอาตัววิกมา
เข้าได้เข้าได้เข้าได้เข้าตามระเบิดนะ
มา
วางไปวางไป
ที่วางเลยผมเขาเลย
อย่าไปล่าเขากลับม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 า เดี๋ยวเขาไม่กลัว
เออ
กลับมากลับมาเล่นเล่นลงล่างลงล่างหมดเลยอย่าไปโผล่อย่าไปแหลมลงล่างมากิดกิดเข้าห้องมา
จะสองสิ
ลงมาลงมาลงพื้นลงพื้นลงพื้น ลงล่างกิดลงล่างกิดลงล่าง กิดลงล่างปล่อยข้างบนลง เดี๋ยวพี่ปวดมันให้ยิงปืนขึ้นฟ้าแป๊บ
ผมดู
เตรียมยิงนะเตรียมยิงนะ
ไม่มาแล้วมาแล้ว
ยิงดิยิงดิลงยิงเลย
เรากรอบขาตัวนึง ไม่เห็นไม่เห็นเขา
หน้าหน้าหน้า
ตาย
<laughs> ลงล่าง
ตายแล้ว
ลงล่างอ่ะ อย่าทับกันอย่าทับกันอ่ะ
ขวาพี่
ดูประตู
กลางเข้า
ขึ้นมาแล้วตรงประตูนี้ ฝั่งขวา เจ็บแตก
สวยใจเย็น เฮ้ยหายเหี้ยลงล่าง
เฮ้ยมา
วาบวาบ
แล้วมันวางใครวางมา
โดดเอาดิวิ่งชาร์จชาร์จอย่าไปเข้าลายกระสุน
เน็ต เน็ตยังกาก